สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันในหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะในงานซ่อมดูแลบำรุงรักษาระบบแอร์นะคันนี้ Ford Ranger เครื่องยนต์ 3.2 นะครับมาด้วยการ วิ่งไปแอร์ไม่เย็นนะพอแอร์ไม่เย็น ลมไม่มีนะความหมายคือตู้ตันนะครับ ตู้ตันเป็นน้ำแข็งนะคันนี้ เราจะทำอะไรบ้างนะหนึ่งเลยเซ็นเซอร์เขาไม่ตัด เพราะเขาไม่ตัดคอมแอร์ก็เลยทำงานตลอดนะพอทำงานตลอด ก็เลยเป็นน้ำแข็งที่ตู้แอร์นะ พอเป็นน้ำแข็งที่ตู้แอร์นะครับลมก็ไม่ออกก็เลยแอร์ไม่เย็นนะประมาณนี้นะ กับอาการที่ตรวจสอบนะ คันนี้หนึ่งเลยเราจะทำการล้างตู้แอร์นะล้างตู้แอร์โดย ไม่ต้องถอดคอนโซลนะใน Ford Ranger คันนี้นะครับแล้วก็2นะ ทำการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ Evaporator นะ1ตัวนะ เพื่อ ให้ คอมทำงานตัดต่อได้ปกตินะฮะส่วน High Pressure แรงดันตัวนี้นะครับเราต้องเปลี่ยนใหม่นะเพราะว่า เขามีอายุการใช้งานของเขานะครับ วิ่งวิ่งไปอาจคอมไม่ทำงานหรือว่าแอร์ไม่เย็นได้นะในคันนี้ใน Ford Ranger คันนี้นะ ส่วน อีกจุดหนึ่งนะแนะนำให้ FC ทำไปเลยนะครับคือ ฟรีปั๊มมีปัญหานะคันนี้ระบายไม่ทันนะขึ้น400กว่าเลยจับ ไฮไซส์ได้นะ ขึ้น400กว่านะมีสิทธิ์ที่ คอมแอร์จะระเบิดนะครับหรือว่า High Pressure นั่นเองนะทำให้แรงดันรั่วออกประมาณนั้นนะในคันนี้นะเดี๋ยวเราแก้ไขจัดการให้นะครับ กับ Ford Ranger 3.2 นะมาดูกันนะหลังจากเสร็จ เราจะมาลองความเย็นกันนะครับ กับการ ล้างตู้แอร์นะทุกครั้งนะเราต้อง ถอด blower แอร์ออกมาทำความสะอาดด้วยนะฮะ การล้างตู้แอร์นะก็ช่วยทำความสะอาดภายในตู้แอร์นะทำให้ตู้แอร์สะอาดนะครับเซ็นเซอร์หางหนู บางครั้ง ตู้แอร์สกปรกก็จับความเย็น ไม่ค่อยดีนะ แต่คันนี้ตู้แอร์ตันมานานแล้วนะ FC ไม่เคยล้างเลยนะเดี๋ยวเราจัดทั้งระบบให้นะสำหรับ Ranger ตัวนี้ ปัญหาไม่ค่อยมีฮะน้อยมากในเรื่องระบบแอร์นะครับแต่มาทีนึงเราก็จัดให้เลย ใช้ งานไปเลยนานๆนะครับกับคันนี้นะครับ นี่นะตัวนี้เป็นฟรีปั๊มตัวใหม่นะครับ ที่นำมาใส่ให้นะ ของเดิมเขาฟรีปั๊มเนี่ยมันมี คล้ายๆคราบน้ำมันออกมานิดนึงนะก็ ประเด็นมันคือ มันไม่แรงนะระบายความร้อนไม่ได้เราถึงเปลี่ยนนะ ส่วนมากฟอร์ดก็มีปัญหาแค่นี้แหละแก้ไขอะไรไม่ต้องมากมายนะมีแค่ฟรีปั๊มตัวนี้แหละที่เป็นปัญหาอยู่นะ กับการระบายความร้อนแล้วก็แอร์ไม่ค่อยเย็นนะเดี๋ยวให้ทีมงานเราใส่เข้าไปแล้วครับผม ไปต่อนะคันนี้เราประกอบ ฟรีปั๊มเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะโอ้ยลมแรงเลยนะด้านในนี่นะชัดเจนนะแล้วก็ ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคือ ฝั่ง high side เนี่ยขึ้นมาเกือบ400นะ300กว่านะ350อ่ะ นี่นะสาย low อยู่ประมาณ45นะพอดีนะครับผมเห็นไหม ไม่เกิน200แอร์เย็นแน่นอนเย็นฉ่ำด้วยนะถ้าระดับนี้นะ คือระบายความร้อนดีนะครับผม นี่นะ จบแน่นอนกับเคสนี้นะ ครับ Ford Ranger คันนี้นะครับ
นี่ เราจะติ๊กปุ๊บปุ๊บมันจะโปรแกรมให้เลย เราโปรแกรมทำตามขั้นตอนให้ละเอียด
อันนี้เดี๋ยวเราโมดูลโปรแกรมใหม่นะกับ 3.2 คันนี้นะแล้วก็ดูด้วยนะ อุณหภูมิ อันนี้เปิดกระจกอยู่นะครับ อ๋อตามไม่ทัน เปิดกระจกอยู่ได้ระดับนี้ก็สุดยอดแล้วนะสำหรับแอร์คันนี้นะครับ
แช่หมูไม่เน่าครับแช่หมูไม่เน่า
จบงานพร้อมส่งงานนะครับ กับ Ford Ranger 3.2 คันนี้นะครับ9กว่าโอ้ยหนาวหนาวหนาว ฉ่ำเลยข้างในคันนี้นะ โอ้หนาวเลยอ่ะ นี่เลยทดสอบแอร์อยู่นะครับ ก็จบงานแล้วนะกับเคสนี้ พร้อมส่ง FC นะครับ จบงานนะฮะพร้อมส่งให้ FC นะครับ ก็สรุปก็คือทำไป 3-4 อย่างนะกับคันนี้ มี EVA pressure แรงดันนะครับแล้วก็ ฟรีปั๊มตัวระบายความร้อนนะฮะ ก็เป็นปัญหานะสำหรับฟรีปั๊มนะเราทำการล้างตู้แอร์ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็ vacuum เติมยาใหม่นะฮะประมาณนี้นะงานที่ทำออกไปนะครับ ครับผมคลิปที่เราทำออกไปนะครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะฮะก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube แง้เจริญการช่างด้วยนะครับ วันนี้นะฮะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมจะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างครับ
1, 2, 3, come on! Come on, come on.